สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือ อ่าบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้มื้อนี้รู้สึกว่าหลายครับงัวควายเต็มตลาดครับมื้อนี้เอาก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสวัสดีพี่น้องทางไกลทางไกลครับสวัสดีพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยาสิมาอัปเดตราคามาเบิ่งราคาเนาะครับว่ามื้อนี้ราคาสิเป็นยังไงแต่มื้อนี้ว่างัวควายหลายครับมื้อนี้คนก็เต็มสนามนายทุนก็เต็มสนามครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งราคานำกันก่อนสิไปเบิ่งราคานำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวสุริยานะครับไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศพี่น้องเอางัวควายมาขายนะครับมันนี่มาขายหลาย นี่อีพ่อก็มาขายกันนะพ่อเนาะ ขายคือกันเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิมาถามเบิ่งราคาดอกแต่ว่ามันนี่ช่วงระยะนี้ทักทายกันไปก่อนเนาะทักทายกันไปก่อน ว่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวยังเดี๋ยวจังคอยยางไปเบื้องโตเลยนะครับเดี๋ยวจังคอยยางมาหาพี่หาน้องนะครับนี่ไทยบรรยากาศให้พี่น้องเมืองนะครับนี่ หลายแท้ๆคน เมื่อนี้เงินเขาว่าตั้งก็ยี่สิบสามสิบล้านเนาะ เออให้ผู้ให้ผู้ขายขายดีๆเนาะให้ได้ขายดีๆเงินไหลน่องท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าหมดแล้วแม่นบ่ เอาไป ไปไปเมืองน้ำกันครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับพ่อครับ
มื้อนี้ยาอายยาไส้ได้มาจากโตนะครับมื้อนี้
ผมได้มาสี่ตัว
ได้มาสี่โตนะครับอันนี้แม่นแม่หรือผู้ครับนี่
แม่ครับตัวแม่
โตแม่ครับโอ้ยอ่อนซ่อนความสูงเนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบสองนะครับเนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบสองข้วยแม่สาวท้องไปเนาะ
ผสมได้หามือพ่อ
โอ้ไปสมในหามือแต่ว่าแยกลูกไปแล้วบ่
ลูกมากครับแยก
แยกลูกมานะครับอ่านี่เป็นควายตัวนี้เป็นควายดอน
ครับผม
สูงร้อยสี่สิบสองนะครับ
ครับผม
นี่หน้าตาดี
แถวแปดถ้าได้ถึงอยู่
ครับอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวดีตีนเล็บใส่เลยเนาะครับเนาะ
เล็บแก้วด้วยพอเลย
อ่าเล็บแก้วย่างดี
ครับ
เปิดไปที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ผมเปิดพอแพงเลยพอเปิดสามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นเก้า
เปิดสามหมื่นเก้า
แม่ครับ
สามหมื่นเก้าติดต่อรองกันได้บ่ครับ
ได้เบิดมือ
ต่อได้เบิดมือนะครับผมนี่ครับ พี่น้องสนจิตสนใจฝ่าโทรมานะครับเด้อท่านโทรซาบ่ท่านเนาะ
บอยบอย
โทรซาบ่ท่าน สามหมื่นเก้าราคาต่อรองกันได้
เปิดไปเลยมือหนึ่ง
ครับ ย่าอยู่ทางไหนมาขายควาย
ผมอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยครับพ่อ
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำสดมันบ่
ครับผม
เอายาสั่นฝากเบอร์พี่น้องซะบ่เนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
หกห้าแปดเจ็ด
หกห้าแปดเจ็ดจากห้อยยังครับผม
ไอฮอนด้าครับ
เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับผม
ครับผมพ่อครับ
สวัสดีครับผมเอาพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเพิ่นมานะครับโทษซาฮอดที่เวียดนามเนาะ
เท่านั้นแล้วพอ
เออแมนบ่
มันจบ
<laughs> แมนเนาะ
ครับ
ครับผม
ใช่ประกล้าซื้อเรียกกับเวียดเท่านั้นแล้วเพราะว่าบ่อัน
เออ เอาเจ้าสั่นกับฟ้าโทษมาเนาะ
แม่นครับ
ครับผมหลังจากออกจากควายดอนแล้วก็สิย่างมาหาควายใหญ่นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ บักลาได้ควายมาจากตัวลูกลามานี่ สามตัวเนาะเอาตัวนี้สักก้อนอืมคือว่าควายตัวนี้มันตัวใหญ่ตัวงามตัวใหญ่สูงก็ผู้จับพุ่นละครับวันนี้ เอาเนี้ย บักอ้ายอัน สูงเท่าไดบักลาได้วัดบังไป
สี่สิบ
สูงร้อย
ร้อยสี่สิบพอ
ร้อยสี่สิบครับควายตัวนี้ควายแม่บาดว่ามันเลือดดำน้ำอยู่แถวๆพุ่นเนาะอยู่แถวๆประเทศนอกพุ่นแม่ความยาวก้นดีก้นงามครับควายตัวนี้ แยกลูกไปแล้วบ่
แยกนะครับมันผสมท่านได้ตรวจท้องเลย
โอผสมมาท่านในตัวท้อง
ครับ
คือว่าผ่านรอบเลยมันบ่
แมนครับ
แต่ว่าพอท่านในตัวท้อง สูงร้อยสี่สิบครับควายตัวนี้
ครับ
ก้นดีก้นงามเอาเป็นว่าก้นบักเบือตัดซะเนาะ
แมนครับ
คันว่าบักหน้ามันน้อยหน่อยเนาะ
แมนครับ
เอาบักเบือตัดตัวนี้ใครตัวบ่ว่าบักสมโอเนาะ ก้นใหญ่ไหม
ครับ
ข้อใหญ่ไล่ตรงแข้งขาดีครับควายตัวนี้
ครับ
พี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเอาเนาะเดี๋ยวจะถามเบอร์เบิ้ง เรียบกระใส่ได้ขนาดเยี่ยมขีดตมยังเป็นตะเบิ้งเนาะ
แมนครับ
คันได้ล่างออกว่ามันงามคักควายตัวนี้ครับผมเอาข้อใหญ่เบื้องหน้าเบื้องตาจักหน่อย ตาแต้มแก้มจ้ำเป็นตากินหญ้าดีแล้วหลวเนาะอ่องข้อดีกะโหลกใหญ่กะบานใหญ่เอิกบักพร้าวใส่ได้ครับควายตัวนี้ เปิดราคาไปเท่าไหร่ลูกหลา
หาหมื่นครับ
ห้าหมื่นเซื่อๆเนี่ย ต่อรองได้เนาะ ห้าหมื่นต่อรองกันได้อืมใกล้ไกลกับส่งฟรีได้อยู่ตัวเนาะ
ครับผม
ว่าถ้าเว้าถืออกถือใจบักหลาอยู่ทางไหนมาขายควายลูกหลา
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะห้อยซื้อไว้ยังไงก็ลูกหลาห้อยเจ้า
หอยฟูครับ
เอาห้อยฟกเจ้าเก่าเนาะอันเบอร์โทรนี่จับได้บ่
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
โอ้ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
หกห้าแปดเจ็ด
หกห้าแปดเจ็ดจากห้อยทางไหนเนาะครับผมโคราชกับร้อยเอ็ดเนาะอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีลูกหลาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทดจิตทนใจฝ่าโทษเด้อโทษสาวพ่อท่านเนาะครับผม
หลานครับหลาน
ออกจากห้อยฟกรูปล้อเจ้าเก้าแล้วนี่แหละเดี๋ยวสิยางไปเบิ่งกล้วยดอนอีกจักตัวนะครับผม ยาไอ้ครับผมสวัสดีครับมือนางสวัสดีครับผม นี่ครับมาพ่อกล้วยดอนตัวนี้ เดี๋ยวสิยางไปถามเพิ่นอยู่ครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดเท่าไหร่ครับกล้วยตัวนี้งามแท้แน่นอนครับผม อ่ะ อันเปิดไว้เท่าไหร่นอนครับผม ห้าหมื่นเก้าราคาต่อรองกันได้เนาะนี่ครับราคาต่อรองกันได้ครับกล้วยตัวนี้ เอ้าสูงเท่าไหร่ครับผม ร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบเนาะ กล้วยโผ แขวหนึ่งคูเนาะพอบอกพอพัน ความความสูงเท่าไหร่ก็บังหัน ร้อยสามสิบเก้าสี่สิบครับนี่กะโหลกใหญ่มีผลงานอะไรนี่เนาะ มีผลงาน ได้มาหลายตัวเห็นว่าฝากลูกฝากเต้าไปท้องแม่หลายตัวแล้วเนาะเออควายตัวนี้ข้อใหญ่เอิกบักพร้าวใหญ่ ตีนเล็บแก้วย่างดีครับควายตัวนี้ แข้งขาใส่ได้ครับผม เหมาะที่จะเอาไปไว้ตามฟาร์มเนาะเป็นพอบอกพอผสมพอพันธุ์เนาะควายตัวนี้เนาะ เอาเปิดราคาไว้เท่าไหร่นะครับ ห้าหมื่นเก้าราคาต่อรองกันได้เนาะ ราคาต่อรองกันได้ครับควายตัวนี้หมายถึงว่าพี่น้องจักประมาณจักปีเนาะ
ควายสามปีครับ
สามปีเศษๆเนาะสามปีเศษๆนี่ถ้าเกิดว่าพี่น้องสนจิตสนใจขันซื้อแล้วนี่พ่อไปส่งพี่เพิ่นได้จักกิโล
ส่งฟรีร้อยสองโลครับ
เอาร้อยสองโลเออนึกว่ามันสองร้อยกิโล <laughs> เอาร้อยร้อยสองโลนะครับ เพิ่นไอ้ที่ว่าสองโลนี่แถมเนาะแถมอืมเอาฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งจากห้อยท่านไหนครับผม
นางฟาร์มครับ
เอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับจากเบิ้งควายเนี่ยกะที่ยางรอไปหาพี่หาน้องครับผมเอ้าสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับผม
เอ้าเมื่อวันนี้ได้มาไหมควายได้ควายมาวะ
บ่ได้มาครับ
บ่ได้มา
มาหา
มาหาพ่อไป
บ่ฉันพ่อ
บ่ท่านพ่อโตพ่อราคาบ่ท่านได้กัน
แมนครับ
อ่ะโต
ไม่ได้กัน
โตท่านได้กันเจ้าท่านกายโชคไอ้มานเด้อ
ครับ ครับผม
สุขสมหวังร่ำรวยเศรษฐีนะครับเด้อ
ครับ
สวัสดีครับผมนี่มาพ่อห้อยรูปรอครับรออีหลีครับบ่ธรรมดารอในสนามนี่ <laughs> เออครับผมไปโชคดีนะครับผมโชคดีครับนี่ครับ มาพ่อนายห้อยคนรอหาสื่อควายนะครับเดี๋ยวเราไปยักน้อย ครับ หลังจากออกจากควายดอนตัวนี้นะครับผมสิย่างไปหาอ่าควายตัวใหญ่ตัวงามครับควายแม่ใหญ่เลยครับนี่โอ้ยอ่อนซ้อนนะครับนี่ นี่ขนาดแสงว่าเต็มที่นะครับผมก็ยังงามอยู่ครับผมนี่เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เมื่อนี้ได้มาจากตัวครับเมื่อนี้
มาตัวเดียวครับ
ได้มาหนึ่งตัวหรือตัวเดียวเนาะ
ผมแม่ท้องครับ
ปลาโถขึ้นสู่เอ้าท้องแล้วบ่
ท้องใกล้คลอดครับ
ใกล้คลอดแสดงว่าต้องไปหาผักอีเลือด
ครับผม
ตะไคร้ใบหอมไปเนาะ
ครับผม
ใบอีหูดไว้เลยพวกนี้บ่มีผักอีเลือดต้องไปปลูกไว้เห็นบ่
ครับผม
เพื่อสิปลูกท่านบ่ก่อ
บ่ทันนะครับ
บ่ท่านเนาะเพราะ เออมันสิออกเดือนเดือนไหนก่อ
ตุลาครับ
เดือนตุลาออกนะครับควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ก็ครับผม
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับควายตัวนี้เดี๋ยวอนุญาตยามไปทางกดนี้นะครับเด้อ นี่ครับ ควายตัวนี้ถือว่าดีครับผม สูงกกหางดีโอ้ใส่ได้ครับกกหางใหญ่ เออควายตัวนี้สีผิวพรรณดี ท้องไก่คลอดเนาะเดือนตุลาคลอดแน่นอนเนาะเดือนตุลาคลอดแน่นอน ความสูงว่าหันเท่าไรก็ความสูง ร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะครับ ควายตัวนี้ท้องตัวไหนพ่อหูบ่
ท้องทะเลท้องครับ
ท้องทะเลท้องเนาะ
ครับผม
หลอดใบมี
เป็นมีใบครับ
มีใบมีหลอดเนาะ
ลูกเขาเป็นลูกของดาวไอ้ลูกเขาเป็น ลูกดาวเหนือครับ
อ่ะตัวนี้เป็นลูกของดาวเหนือ
ครับผม
แต่ว่าอยู่ในท้องลูกทะเลท้อง
ครับผม
มีใบมีหลอดเนาะ
ครับผม
มีใบมีหลอดครับพี่น้องคนพ่อคนแม่สนจิตสนใจนี่อยากได้ควายตัวนี้ไปไว้เป็นแม่บอกแม่ฟาร์มเนาะ
ครับผม
กะโทรศัพท์มาติดต่อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรให้เนาะครับผมเอาฝากเบอร์พี่น้องสักครับผมบ่นี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปด
สี่เจ็ดหนึ่งแปดจากห้อยทั้งไหนครับผม
ชอบครับสารคาม
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับ
ครับผม
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับโศกโศกบ้านนานพี่น้องสนจิตสนใจฝ่าโทเอาหันหน้ามาเบิ่งจังหน่อยเนี่ย นี่เพราะว่า โอ้หน้าครับหน้าตาดีครับส่งผมกับเป็นตาหวีมาหวีเนาะไข่มันท่าน่ะมันจังหน่อยหวีเปื่อยดีเนาะเออหน้าตาดีเอาไปตะกินหญ้าดีเนาะ
กินเก่งบักครับ
กินเก่งเนาะครับว่าง่ายๆว่ามีเท่าไรก็กินด้วยเนาะอุดมสมบูรณ์ อ่องข้อดีเอือกบักพร้าวดูดีตีนเล็บใส่ได้เอาควายตัวนี้ประกันตำนี้เนาะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับ
อ่ะประกันตำนี้เอาฝากเบอร์อีกทีนะครับผม
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปดครับ
สี่เจ็ดหนึ่งแปดจากห้อย
ชอบครับ
เจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับส่งส่งกันมาเด้อลูกหลาเด้อครับผมนี่ครับบ่าวสุริยะเห็นควายตัวนี้งามงามครับเลี้ยงอุ้ยหุยปานท่องค่ำครับเดี๋ยวที่สิยังสิไปถามเพิ่นหรอกครับว่าเพิ่นสิเปิดเท่าไหร่นะครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
เดียวครับ
ได้มาหนึ่งตัวเอาแม่สาวบ่
แม่นครับ
ความสูงเท่าไหร่นอครับผมนี่
สูงร้อยยี่สิบห้า
สูงร้อยยี่สิบห้านะครับควายตัวนี้โอ้ ผลจับดีเนาะครับเนาะ ตัวนี้สูงเท่าไหร่สูงร้อยยี่สิบห้าป่ะที สูงร้อยยี่สิบห้าครับแข้งขาดีตีนเรียบดีครับควายตัวนี้โอ้ยอ่อนซ้อน ท่านนี่พ่อปีไปครับนี่
อายุเจ็ดเดือนครับ
อายุเจ็ดเดือนนะครับ
ลูกสาวเก่าเจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญมีใบมีหลอดนะครับเนาะ
ครับผม
เอาเป็นตะกินหญ้าดีเนาะครับเนาะ
กินหญ้าเก่งครับ
เป็นตะกินหญ้าดีนี่ครับอ่องเอิกบักพร้าวแง่ตีนเรียบใส่ได้นะครับอนาคตที่สูงเนาะ
ครับผม
ออกจากมาแม่สูงเท่าใดเนาะแม่
แม่สูงร้อยสี่สิบสามครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบสามครับควายตัวนี้ถือว่าดี พี่น้องคุณพ่อคุณแม่สนจิตสนใจโทรมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์โทรให้เดี๋ยวหาให้พี่น้องเบิ่งคักๆซะก่อนก้นดีก้นงามครับนี่สะโพกดีกกหางใหญ่ แข้งขาดีครับควายตัวนี้ นี่ครับเบื้องหม่องไหนดีเบิดนี่ครับ ใหญ่สะโมมมือครับนี่กกหาง หางเง่าเลยหัวเข่าครับผมเป็นคืบ นี่ครับควายตัวนี้ ตัวนี้ เรียกไปอีกจังน้อยสูงครับเนาะครับเนาะ สูงครับนี่ครับ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าราคาสองหมื่นห้านี่ต่อรองกันเนาะครับเนาะ
ลงได้
คันถืออกถือใจคันพี่น้องสนจิตสนใจเสียเอาไปก็ส่งฟรีได้เจ็ดกิโลครับผม
ร้อยห้าสิบกิโลครับ
ร้อยห้าสิบกิโลปีไก่เพิ่นส่งร้อยกิโลปีนี้เพิ่นส่งส่งร้อยห้าสิบกิโล นี่ครับควายตัวนี้พี่น้องสนจิตสนใจโทรมาจักเดือนก็ครับว่างัน
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับลูกเก้าเจริญใบหลอดไม่พร้อมเอาบัตรห้าแท้พี่น้องสนจิตสนใจฝากเบอร์ซะครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจากห้อยทั้งไหนครับผม
ร้อยเอร้อยเอ็ดครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมครับสวัสดีครับผมสุขสุขวันหมานะครับเด้อเอาพี่น้องอย่าได้ควายตัวนี้ฟ้าโทรมานะครับโทรสาบ่ท่านนี่เนาะ
ครับผม
ครับผมหลังจากออกจากสาวน้อยลูกเก้าเจริญแล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิย่างเลาะไปหาควายตัวมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ลูกหละสวัสดีลูกมื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ แปดตัวเอาตัวนี้ก็เนาะ อันนั้นจับอยุ่นเป็นตัวผู้กับตัวแม่ครับนี่ ตัวผู้นะครับโอ้ลูกรอเนาะครับ โหบ่ว่าลูกตัวใดเนาะครับ ลูกเก้าเจริญนะครับเบ้าน้อยเนาะลูกเก้าเจริญนี่ครับสูงเท่าใดได้วัดเบิ่งไปครับผม สูงร้อยสี่สิบสามนาะครับวันนี้เอาหนึ่งญาติครับวันนี้ สูงร้อยสี่สิบสาม แข้งขาดีควายตัวนี้สีงามสีเหลือง กกหางใหญ่ เอ่อเกินหัวเข้าประมาณคืบหนึ่งนะครับควายตัวนี้อันหัวว่าว่าจักประมาณจักปี สิบสี่สิบห้าเดือนก็แสดงว่าปีสามเดือนเนาะบ่เกินปีสามเดือนครับควายตัวนี้ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ อ่าเปิดเปิดราคาเท่าไหร่ก็ครับผม หกหมื่นเก้านะครับลูกเก้าเจริญครับลูกไส้สิบห้าเดือนนะครับผมนี่ควายตัวนี้ คันพี่น้องคุณพ่อคุณแม่อยากได้ควายตัวนี้ไปเป็นบอบอกพอพันธุ์อยากเอาไปไว้ฟาร์มไว้สวนไปกินหญ้าอ่อนเฟี้ยงหอมหอม พี่น้องกับโทรศัพท์มาบ่าวสุริยะที่ไปถามเบื้องไห้เนาะครับเนาะนี่เห็นบ่เนี่ยโอ้ยหางงามเลยแม่ เออเสียหมูเบิ่นดึงให้เบื้องแล้วโอ้ยงามอ่อนซ้อนเดี๋ยวสิยางไปเบอร์ถามเบอร์โทรให้เนาะครับ ฝากเบอร์นะครับผมฝากเบอร์เนี่ย ศูนย์เก้าสี่ ห้าสามเก้า สี่สี่สี่ห้าจากห้อยนะครับผม เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับเนาะเอาเดี๋ยวก็เปิดโทรได้ก่อนราคาเลย หกหมื่นเก้านะครับต่อรองกันเลยเนาะครับเนาะสวัสดีครับส่งโชคมันหมายนะครับเมื่อไหร่น้องท้องไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าลอยล้านพันล้านเด้อลูกหลาเด้อครับผม เอาพี่น้องทนจิตทนใจฟ้าโทรมานะครับโทรซาว่าท่านนี่ครับควายตัวนี้ครับผมหลังจากออกจากควายผูลูกเก่าเจริญแล้วเดี๋ยวสิยางไปหาญาอายญาไส้มันจะเข้านะครับเนาะ ไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ ญาอายได้มาจากตัวครับมัน ได้มาหนึ่งตัวนะครับ ควายตัวนี้เอาแม่เฮือผู
แม่ครับ
แม่นะครับ
แม่สาวทอง
แม่สาวท้องท้องแล้วติ
ครับ
จักเดือนแล้วเนาะพ่อหูบ่
ออกเดือนพฤศจิกาครับ
ออกพฤศจิกาแสดงว่าผู้ผู้สิซื้อไปก็ต้องไปเตรียมผักอีเลือดไว้เนาะ
ครับ
ไปปลูกไว้แต่ว่าสิปลูกท่านบ่บุเนาะ
ทัน
ไปหาเอ่อท่านอยู่ตรงเนาะ ผักอีเลือด สูงเท่าไหร่ได้วัดบ้างไปครับผม บ่วัดสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดไปหายี่สิบเจ็ดบวกครับควายตัวนี้ สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ ท้องคลอดเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะ อ่าพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อเออนี่ครับควายทองซื้อหนึ่งได้สองเอ้ยอ่อนซ้อนหางเนาะ คันอยากได้หางตัวนี้ต้องซื้อตัวเนาะคันอยากได้ซื้อตัวก็ต้องซื้อหางไปน้ำไปน้ำกันอ่อนหลอดเนาะ เอาง่ายเปิดจักหมื่นครับนี่
สามหมื่นพันครับ
สามหมื่นพันก็แสดงว่าสามหมื่นเอ็ดเนาะราคานี่ต่อรองกันได้มันบ่
ครับผม
ต่อรองกันได้ย่าอยู่ทางไหนมาขายควายถามเนี่ย
ว่าปีครับ
ว่าปีจังหวัดมหาสารคามเนี่ย
เนียนครับเพราะมันอุบลหรอก
นี่บ่ บ่บ่ไก่เนาะอ่ะทางจังหวัดมหาสารคามเพิ่นเปิดไว้ราคาไว้ที่เท่าใดของหัน
สามหมื่นพัน
สามหมื่นพันต่อรองกันได้ห้าเทพี่น้องเอาไปซื้อแล้วนี่ไปส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโลแล้วครับผม
โอ้ยบ่ไปส่งไก่เลยครับหากิโลพอแล้ว
เอาเอา เอาเอาเถียวถือใจส่งเนาะถือใจอีกแถมเป็นร้อยพนละเนาะ
ครับ
แถมเป็นร้อยพนละเอาง่ายฝากเบอร์ให้พี่น้องซะครับผม
แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
สองสี่สี่หนึ่งครับ
สองสี่สี่หนึ่งจากเนี้ยอ้ายหยังครับผม
น้องกีตุมครับ
เอ้า เจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะ
ครับ
สวัสดีครับโศกโศกมันหมานเด้อ
ครับ ครับ
เงินไหลน่องท้องไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าลอยล้านพระล้านเด้อ
ครับ
ขันมีปานนั้นให้บ้านสุริยะจักล้านนี่เด้อ
ครับ
ครับผม
ถึงแต่ปลาคอน้อยแหละครับ
ครับผมอาโศกโศกมันหมานครับ